Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวเอ็มบัปเป้นะครับผมตัวล่าสุด Showtime นะแต่ไม่ใช่ Big Time นะ ถ้าเป็น Big Time มันจะขึ้นกว่านี้ปะวะก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่นะเพราะว่า Big Time เนี่ย ตรงนี้มันจะบวก4อะไอ้ boost ตรงเนี้ยมันจะบวก4 boost แรกอะ boost แรกมันจะบวก4นะเหมือนเปรี่มันจะบวก4แต่นี้บวก2แต่ถ้าเป็น Big Time ผมว่าขึ้นไปอีก107มีแน่107มีแน่นะฮะ107มีแน่ๆเหมือนเปดี้อย่างเงี้ย boost แรกมันจะบวก4นะเอ้ยบวก3บวก3ก็โอเค ก็ยังดีกว่านะบวก3นะแต่มันเป็น Big Time ที่เป็น boost สีฟ้าว่ะนะถ้าเป็น Big Time boost สีม่วงเนี่ยมันบวก4ถ้าจำไม่ผิดเหมือนซัวเรสเงี้ยเป็น boost สีม่วงนะเป็น Big Time boost สีม่วงนะฮะมันก็จะบวก4นะต่างกันว่ะ Big Time แต่ boost สีฟ้าบวก3 Big Time boost สีม่วงบวก2เอ้ยบวก4นะส่วน boost สีฟ้าทั่วไปนะ Epic Showtime บวก2นะก็มีหลายอย่างเรื่อง boost เนี่ย boost เขียว boost ส้มเยอะเหลือเกินนะฮะโอเคนายเปเป้มาลุยกันต่อ ก็หาช่องดีนะช่องดีเป็น goal poacher เท้าขวาเท้าซ้ายได้ด้วยแหละนะฮะเกมรุก 95 ball control 89 เลี้ยงบอล 92 และบอลกับตัว 85 ส่งสั้น 76 เปิดบอล 70 จบสกอร์ 95 ถือว่าเยอะนะลูกตั้งเตะ 83 ความโค้ง 82 เปิดมุมได้นะ มันเปิดมุมค่าเปิดมุมเนี่ย90 บวกบวกเลยนะเป้เนี่ยแต่โอ้โหไม่น่ามีคนไปเปิดอะแต่ก็น่าลองอยู่นะ speed 99 speed ต้น 100 อันนี้คือสุดแหละนะเป้เร็วนะเวอร์ชันนี้นะพลังการยิง 90 ยิงแรงแข็งแกร่ง 78 balance 92 แล้วก็ stamina 85 เท้าซ้ายได้อยู่นะสับขาหลอก double touch chop turn มีปั่นโค้ง ยิงไกล ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะ skill ยิงเทพ phenomenal นะสายก้อแล้วก็จุดโทษนะครับผม มันเปิดมุมดีนะลองไปเปิดไหมนะคือ step เปิดมุมมันดีมากว่ามันโหม่งไม่ได้อยู่แล้ว มันโหม่งไม่ได้อยู่แล้วโหม่ง6-7คือไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าจะเล่นตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ตั้งโหม่งก่อน ถ้าจะเล่นก็ ถ้าเปิดมุมมันเปิดได้ดูดิซัวเรสเอาไป90 บวกอะไปเอาไปเปิดดีกว่า เผื่อแบบมี assist นะครับผม แล้วมันเปิดดีนะ ที่เหลือกองกลาง89 87พอมากองหน้า90เอา90ดินะฮะโอเค ไป ลงสนามเอ็มบัปเป้เวอร์ชันนี้ ไปฮะ โอเค
And so we reach a fork in the road.
เกมแรก สำหรับเอ็มบัปเป้ นะครับผมเกมแรกเกมแรก
Fortunes can turn either way from this point
นะฮะ
One path leads to where they all want to be, or at least a significant step closer to it.
มา Phenomenal Finishing นะ 105 แต่ผมมี recocolor อยู่แล้วเด็กนะ
What doesn't bear thinking about
เสียดายมันอยู่ดีด้วยกันนะแล้วมันมี
is the alternative. It is time for the central characters to stand tall.
ทองมันชอบอยู่ไอดีนี้ปะ จริง ไอดีที่ผมเก็บทองล้วนๆไม่ค่อยได้เปิดอะไรนะครับผมมา
Well, the pre-match build-up has been fantastic.
โหจ่ายมาอย่างนี้ อ้าวเหมือนเขาไม่ เล่นว่ะเอาเล่นอยู่นึกว่าไม่เล่นนึกว่ายืนนิ่ง
Now the game itself.
อ้าวมั่วแล้วทีเนี้ยทีเป้ฮะคืนไป แล้ว
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
เป ดี้มาเป้ เหลี่ยมนี้ โอ้โหเหิน แม่ double touch ยิงหลอด
He hasn't let of that.
ม่วงเหินว่ะ แต่ก็ไกลอยู่นะไกลพอ
Well, he looks like he's annoyed with himself there.
สมควรอะ
He didn't do an awful lot wrong, did he?
ไกลพอสมควร นะโอกาสมาต้องลองนะครับผมได้ลองหนึ่งจังหวะก็ยังไม่เข้าฮะยังไม่ตรงกรอบเหินเหินเหินแต่ก็ไกลว่ะมันไกลไปหน่อยอะมันโล่งก็จริงแต่มันไกลเปดี้ฮะ ไปเป้
Now it's Mbappe.
ไปคืน ซัวเรส
And here's Suarez.
รอฝั่งนี้
Played out to the left flank.
เป้เหลี่ยมนี้ปั่นได้นะพ่อหนุ่มโอ้โหโกเซฟ
Here's Mbappe. Well, now it's a race for the ball.
ยังไม่ได้ฮะ มาเป้อีกแล้ว
And that is a good ball to find it.
เหลี่ยมนี้ปั่นอีกทีติดบล็อก
Mbappe! It's loose and there's a race for the ball.
นะโอ้ โหโก เซฟว่ะ ปัดเข้ามาก็ยังไม่ถึงฮะ ยังครับผมโอกาสยิงเรื่อยๆนะมีนะ
The exchanges have been frenetic.
นะ
It looks like we have a proper game on our hands, Peter.
แต่เป็นติดปั่นว่ะ นะไปติ ดนิสัยปั่นโค้งเหมือนตัวเก่าตัวเก่าเป็น recolor ไง นะแต่ตัวนี้มันไม่มีไงไปฮะดักได้ ซัวเรสฮะเป้ฝั่งนี้เป้ฝั่งนี้
Mbappe!
วน กลับมา
He's free, he has got space.
double touch และหลอดม่วงไม่ได้ ดักดีเหลือเกิน
Tchouameni defending his court.
ดักดีเหลือเกิน เป้ฮะ
Gives it back.
คืนแล้วแทงโอ้โหนิดหน่อย
Pedri. No way through.
โอ้โหหลักเขาดักดีว่ะดักแบบอ่านเกมแบบทุก
Hoisted in.
อย่างคือ
That's a good ball through.
สุดๆอะ เป้ฮะ
Paul.
คืน
Madrid looking to pass their way through.
ฝั่งนี้มี ซัวเรสเป้ เติมว่ะแต่กลางบ้างอยู่
It's Luis Suarez. Pedri.
ล็อกก่อนล็อกก่อน
And here's Mbappe.
เข้าเหลี่ยมนี้ ยังไม่ได้ยิงว่ะ
That
แม่แน่นเกินมาที่จูดฮะ
Either side giving way, it has been tight.
ให้ เป้ สวย สวย
Now it's De Paul.
จูดยาวๆแล้วให้เป้เหลี่ยม
Bellingham. Has a go!
นี่เอาดีเอาดีโอ้โหกว่าจะได้ นะฮะมาแล้วนะครับผม
A goal to launch his new life,
บาเป้ฮะโอ้โหกว่าจะได้หนึ่ง ลูก แต่โอกาสมันเยอะนะ
his new chapter.
มาเรื่อยๆฮะ นะติดบล็อกติดโก
I think there's a few trying to claim offside, but he looks like they were.
แต่หลังเกม เนี่ยเขาอ่าน เกมว่ะเขาเน้นอ่าน เกมดักทางทุกอย่างไม่
Yeah, he was on that first goal now.
ถูกหมดเลยอะ
It's a great opportunity to make it one-way traffic if you add to this lead.
ที่เป้ ไป คืน จูด คืนยังไม่ได้มุมแคบเหลือเกิน
There will be out.
โอเค
He hit halfway.
จบเกมครึ่งแรกนะครับผมมาเรื่อยๆว่ะเอ็มบัปเป้
Which is
มาเรื่อยๆ ว่ะ
moving along nicely,
นะมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
warming up to what may be a more open second half to follow.
โอกาสยิงมีเรื่อยๆ นะฮะ ได้ 1ประตูนะครับผมได้1ประตู
To review the first half.
นะ มาประตู แรกประเดิมมาแล้ว
I think there's plenty to be pleased about with that first half display in terms of the score and overall approach.
สวยๆ ความเร็ว จัดจริงว่ะ ความเร็วมาครับผม นะยิง คมๆฮะ
Bellingham.
มาที่เดอะพอครับผม กลางมีจูด
De Paul.
ไป
Bellingham.
เป้เติม เป้เติมยังจ่ายไม่ได้ แล้วมึงไม่เอาบอลมึงลงมาเอาบอลเลย ไปยังไงทีเนี้ยได้ อยู่ได้อยู่แต่ยังมีทางอยู่โอ้โหยังมี
So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now?
ทาง ยังมี ทางยังมีทางปั๊ม สวย
Well, I think he just
ไปเหลี่ยมนี้ติดปั่นอีกแล้ว
is concentrating. Loose ball now, and a chase on to retrieve it.
แต่ปั่น เหลี่ยมมันจะดีขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ได้ฮะ
Oh, great play!
ไป ปั่น
Oh, what a ball he's in here!
<laughs> โอ้โห ถ้าผมกดยิงเลยมันจะเป็นยังไงวะ ติดปั่นวะปั่นก็ได้แล้วก็ดีแหละ
This match 7,306.
นะฮะ
Great ball, and he's in here.
ปั๊บ กดไม่ติดอีก
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
โอ้โหแย่ง บอลได้เรื่อยๆเลยว่ะ นะ มา เหลี่ยมนี้โอ้โหโกเซฟอีกปั่นเข้านะปั่นเข้าถึงโกนะ แต่ยังติดเซฟ
Oh, what has happened here?
อยู่ นะเปิดเข้ามาได้
It's cross in.
ขึ้นโมงก็ยังไม่ได้ นะโอ้โหบุก
Not pretty, but it gets the job done.
กระจาย บุกกระจาย
So, Jim, what are we thinking?
นะ เทจูดฮะ
Tchouaméni,
ซัวเรสเป้ตอกส้นสวย
Pedri,
แล้วเป้วิ่ง
Mbappe.
หลอดม่วง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นะครับผมยังไม่ได้โอ้แต่เล่นมันว่ะเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเล่นมันนะเวอร์ชันเนี้ย หลายๆอย่างโอเคคือมันจ่ายได้เฮ้ยเปิดมุมว่ะ เปิดมุมครั้งแรกครับผมแล้วสึกเปิดดีไม่มีใครเอามาเปิดมุมหรอกมั้งผมว่าเปิดเข้าไปเหลี่ยมนี้อู้ได้ขึ้นนะแต่มุมไม่ได้
Here.
เฮ้ยเปิดมุมก็ไม่ได้แย่ก็ค่อนข้างดีอะเอาหลุดเลยว่ะไปเหลี่ยมนี้ คืนจูด
Bellingham.
ม่วงโอ้โหฉลับแต่เข้า ฉลับแต่เข้า
The net.
นะฮะโอ้โหคนจ่ายก็จ่ายดีแล้วหลุดเป็นทุ่งแต่เหลี่ยมมันยิงมันยากแล้ว นะจ่ายให้จู
Sight of the finish line.
ดโอ้โหฉลับแต่เข้าว่ะเฮ้ย
Knows it's taken a big and very kind deflection, but he consider themselves just about safe now.
มา เรื่อยๆจริงๆว่ะเฮ้ย มาเรื่อยๆว่ะ เฮ้ย ที่เป้ ฮะ ไป ซัวเรสโอ้โหเป็นทุ่งว่ะ เหลี่ยมนี้เป็นทุ่ง
He's through here. He's found
ก็ปั่นไปดีโอ้โห สบายสบายว่ะด้วยความเร็วขนาดนี้ไม่มีใครวิ่งทัน นะไม่มีใครวิ่งทันแน่ๆโอ้ยยิง2 assist 1จบเกมนี้ perfect เกมนี้คือ perfect แล้วก็หลุดไปแล้ว
All over in seconds. That's what they can do to you.
เกมนี้คือที่สุดแล้ว
Well, talking about being
นะ ช่วงต้นเกมอาจจะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย
ball was in their net before they could even organise
แต่ผมไปติดปั่นโค้งแต่ปั่นโค้งมันเข้าง่ายกว่าไงไปติดปั่นมันก็เลยแบบ ไม่รู้ว่ะแต่ผมว่ามันปั่นถ้าปั่นอ่ะมันเข้าง่ายกว่า นะครับโอเคเกมแรกผ่านไปถือว่าเจียมเลยเจียมแมวเลย เวอร์ชันนี้เป็นมาตรฐานที่เป้มันยังไม่ตกทุกอย่างมันโอเคอะนะต่อเกม2ไปฮะโอเค
Well, this really is quite uplifting.
เกมที่ 2 นะเกม แรกโอ้โห
There is so much to raise the mood all around us.
ก็สมบูรณ์แบบ ยิง2 assist 1 นะยิงได้จ่ายได้ครองบอลค่อนข้างดีแหละเวอร์ชันนี้
After all, this is when, in the face of anything, springs eternal.
นะจ่ายก็ถือว่าไม่ได้พลาด
And the fans puff out their chests proudly.
นะ ครองบอล สวย นะยิงก็ยิงถ้าหลุดไปถึงโกก็โอกาสเข้าสูงเหมือน
Such scenes here.
กัน
A sea of team colours, songs.
นะผม เป้ผ่านนะเวอร์ชันนี้ผ่านมาที่เป้ฮะ
Good-looking ball.
ยาวๆ ซัวเรสไฮเป้ไม่น่าทันว่ะเหลี่ยมนี้
He cuts out the supply.
จ่ายอย่างนี้ไม่น่าทัน เอาดักสวย
And it's Luis Suarez.
เอา สาดักได้แย่งเอาแย่งสวย ไปวิ่งฝั่งนี้ไม่ถึงอีกรีบจ่ายไปหน่อย
And the
เอา ดิมาเรื่อยๆว่ะ
get it back.
พลิกแล้วเหลี่ยมนี้
Mbappe.
โอ้โหจะปั่นแต่มันไปใส่เต็มข้อเอ้าปักสวย แล้วเป้โอเค โอเค มันมาเรื่อยๆว่ะโอ้เล่นดีนะจังหวะครองบอลอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันโอเคได้ยิงเยอะ นะฮะ มาอ้าวดักได้อีกแล้ว
That insight, he had all the time in the world.
ไปจ่าย สวย เข้านู่นมานี่
Mbappe really can't believe his luck.
ออก ข้าง
He was allowed so much room when he should.
ออกข้าง วนก่อนเสียว่ะ เปดี้ฮะ
There's some great running on show here, but ultimately there was
ให้เป้ ไปคืน ไปแล้วยาวๆยาวๆความเร็วจัดความเร็วจัดเหลี่ยมนี้อ้าวไม่เข้าเขาก็ปั่นโอ้โหโก
Oh, the ball's run loose here.
โกมึงชื่ออะไรนะโอ้โหผมเน้นๆแล้วนะผม กะเอาชัวร์แบบ
Oh, he's been caught on it here.
สุดๆแล้ว โอ้โหโกมึงชื่ออะไร
Now it's Inzaghi. Willing running on one side,
ถึงเปดี้
dogged defence on the other.
ถึงเป้ฮะ เป้มาที่เปดี้ ไม่ถึง
That's been intercepted.
ลุ้น มาที่ซัวเรสฮะ
Now it's Luis Suarez.
เป้รออยู่เหลี่ยมนี้
And the shot!
โอเค โอ้แต่มันติดใจลูกปั่นว่ะปั่นแบบเน้นๆเลยนะคือแบบทุกอย่างคือต้องเข้า แม่ง DKR เซฟเฉย แต่ก็ได้2ลูกว่ะ
Yeah, I'd call that transition with bite.
2ลูกสวยๆ ว่ะ นะฮะ
They won it back and
โอเค มาที่จูดฮะเป้ชิงโอ้โห
things are looking pretty good.
ตักส้นลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ นะตักส้นลูกนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่ มาที่ซัวเรสก็ไม่ถึงอ้าว แล้วแทงให้ซัวเรสสวยฮะกลางมี แต่ไม่ถึงโดนดักหมดแล้ว น่าจบครึ่งแรกก็น่าจะประมาณนี้ โอเคได้ไป2ประตูสำหรับเอ็มบัป เป้
The end of the first half.
นะครับผม2ประตูสวยๆจากการยิงในกรอบเขตโทษนะแต่โดย
Reflection on the first half?
รวมมันเล่นดีนะ
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
เล่นดีครองบอลจ่ายบอล ทุกอย่างโอเคเลยอ่ะ
Themselves into a very good position.
หาช่องก็ ดีความเร็ว
So why dither from here when they can
จัดผมว่าเวอร์ชัน นี้ก็โอเค
repeat their first half success with
ก็เป็นถามว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ดีที่สุดไหมก็ได้เลยอ่ะนะ
another short step?
เทียบเท่าตัวบลิเคอร์
Madrid sitting pretty here at half-time, 2-0 up.
เลอร์ นะฮะเทียบเท่าตัวบลิเคอร์เลอร์ มาลุยต่อในเกมครึ่งหลัง
We're already back up and running after half-time.
มาที่เป้เข้ากลางสวย สวย
Reported change to either side during the break.
เป้ เติมแต่ไม่ถึงอะ ที่จูดเอ้ยไม่ใช่จูดดิ
Pedri.
<laughs> เปดี้ อ้าวดักได้
And again, they run up against stubborn defending.
เป้เหลี่ยมนี้พลิกพลิกพลิกแล้วหลอดเอ้ากดไม่ติด
A lot of space ahead of him.
ยังได้อยู่โอ้โหกด ลันม่วงไม่ติด นะ
2-0 lead, they are looking comfortable.
ที่เป ดี้ฮะ เป้ไม่ถึงซัวเรสเอาบัตเอามาไม่ได้
That is good alertness.
โอ้โหกดแล้วม่วงไม่ติดเมื่อกี้อย่างเซ็งเลย
Rodri are certainly playing with an intense focus in executing their plan.
เป้ฮะ เหลี่ยมสวย เข้าในเข้าในเข้าใน <laughs> ไปไม่ได้วะ ยังไปไม่ได้นะ
Mendes defending him.
ที่เป้ เปดี้เอ้ยจูดดีกว่า
You have to expect that from everybody.
แม่ สองคนนี้มันขึ้นไปขึ้นมาว่ะ เดี๋ยวก็เปดี้เดี๋ยวก็จูดว่ะ
Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players.
นะ ที่ซัวเรสฮะไปโอ้โหซัวเรสไปแล้วโอ้โหจ่ายลูกนี้
Now it's Luis Suarez. Well sorted out.
ไม่ค่อยฉีกเท่าไหร่ถ้ามันจ่ายขึ้นหน้าอีกนั้นหลุดแน่ซัวเรสอ่ะโอ้โหเสียดาย เปดี้ฮะ
Pedri.
ไปคืนแล้วเอาไปดี
Pedri.
โอ้เป็นทุ่ง
Oh, he's onto this.
เป็นทุ่งแน่นอนเหลี่ยมนี้
Now it's Mbappe. He's found a way.
แล้วปั่นเหมือนเดิมอีกแหละ
Well,
<laughs> ปั่นติดบล็อกตลอด เลยวะ
the ball.
นะ ไปครับโอ้โหหลุดเลยวันลูกนี้จังหวะสวนอีกแล้วเป้
2 minutes Now Mbappe. He's
เอาดีไม่พลาด ไม่พลาดแล้วนะครับผมโอ้โหกองเต้จ่ายดูดิหลุดโอ้โหด้วยความเร็วนะดูแซงแซง
He is just ripping it up.
นั่นแล้วลูกนี้โอ้โหเกือบ โดน เซฟนะ
Yeah, the pass was bang on, but he just had to ensure he didn't stray offside.
เกือบโดนเซฟนะ โอ้โห
The finish was actually bang on too.
มาว่ะ เฮ้ยของจริงเวอร์ชันนี้ ของจริงนะครับผม
Clinical,
ของจริง
just clinical.
แหม เอาว่ะเล่นดิ
What a game this is turning out to be for him.
เขี่ยไปหมดเวลา แล้วถ้ากดออกก็
This is striking football. He has increased defensively
แล้วแต่ <laughs> คือมันหมดเวลาแล้วไง
to that hat-trick.
ลีลาทำไมวะ จะดูไฮไลท์ซะหน่อย เกมแรกก็ไม่ได้ดู เกมนี้ก็คงจะไม่ได้ดูแล้วมั้งเนี่ย
Madrid.
โอเคได้ดูอยู่
That's that, the end.
นะโอเค เป็น2 เกมที่
They needed to win,
ยิงเยอะว่ะ เกม นี้แฮตทริกนะ
and they have won.
เป้เกมนี้แฮตทริกนะเกม2ยิง 2เอ้ยเกมแรกยิง2
Is a triumph.
assist 1เกมนี้แฮตทริกว่ะ
Seen, Jim?
เฮ้
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more.
ย 8.5 โหแต่กองเต้จ่ายสวยมากเมื่อกี้
Well, certainly result-wise.
สวยจริง
This is a game they wanted to win for so many reasons,
นะ พลิกแล้วยิง โอ้โหโกก็เซฟ
and his players did a sterling job carrying out
ต้องบอกว่าโกก็เซฟแล้วก็ดักมาได้แล้วเหลี่ยมนี้ตามน้ำนะครับผมเรียบร้อยฮะ
the instructions. Thoroughly enjoyable. That's where we have to end it.
โกเขาก็เซฟจริงว่ะ
From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin.
แล้วก็มีลูกที่ 2 ดักมาได้กลาง สนาม
A very good evening to you all.
คืนซัวเรสจ่ายให้ด้วยความเร็วนะดูดิมันวิ่งแซงอ่ะ มันวิ่งแซงอ่ะ นะไม่เร็วจริง speed ต้นไม่100อ่ะดูดิไปแล้วอ่ะแซงแล้วอ่ะ ไม่ทันกล้องหลังยังไงก็ไม่ทัน นะแล้วก็มีอีกหลายจังหวะเลยว่ะแต่ก็มียิงติดเซฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเหมือนกันนะแล้วก็เปลูกนี้เนี่ยลูกเนี้ยคือหลุดเป็นทุ่งอ่ะดูดิ ฉีกแล้วเน้นๆแล้ว เอาไปดิ หลังเขาก็ดักดีนะครับผมหลังเขาดักดีฮะ หลังเขาดักดีแล้วก็ลูกสุดท้ายสวยๆเลยกองเต้ปรับยาวๆแซง วิ่งแซงจริงโอ้โหเร็วแล้วลูกนี้ไม่พลาดนะ ก็เกือบเหมือนกันแต่ไม่พลาด นี่นะครับผม เรียบร้อยโอเค เป้เวอร์ชันนี้ก็ดีก็โหด ก็เป็นอีกเวอร์ชันนึงที่โหดมากเป้เนี่ยมันคือทุกเวอร์ชันนั้นดีหมด นะยิ่งเป็นพวก Showtime พวก104 105 106เงี้ยโอ้โห ยิ่งดีเข้าไปใหญ่โหด เวอร์ชันนี้ก็โหดบอกเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.